สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมเอ็กซ์ดัมซิ่งครับพี่น้อง บอส สวัสดีกันยามเย็นครับ ปาหัวหน้าจุ้ย ขุดได้ไวมากครับดู รถหกล้อก็จอดหมดแล้วครับยามเย็นครับเหลือแต่หัวหน้าจร๊ยคันเดียวนี่แหละ แกเป็นคนขยันครับ ตักดินเวียง ไว้นะเฮ้ยหัวหน้าจร๊ยจร๊ยเฮ้ยเพื่อน เล่นที่เพอ เล่นที่เพอ หัวหน้าจร๊ย เจอขี้โคลนไปหนึ่งดอก โอ้เปื้อนเลยว่ะ หนีไม่ทันนะหัวหน้าจร๊ย โอ้ลูกลังไหม ลูกยังลูกลังยังสวยเลย บาด บ่อนี้มีแต่ลูกลังครับ ดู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  โดนขี้โคลนเลย เปื้อนเลยตอนนี้ยามเย็นครับ ฝนก็จะมาแล้วฝนมืดตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับทำงานหน้าฝนก็จะลำบากประมาณนี้แหละ นี่ครับช่วงเวลารถหกล้อเลิกงานครับตอนเย็นหัวหน้าจร๊ยก็ตักดินเหวี่ยงออก ไปแล้วเดินไปแล้ว ก่อนเลิกงานขอแกล้งหนึ่งที เขาว่าอย่างนั้น นี่ครับก็ ดึงตรงนี้มาหมดแล้วเนี่ย ทีแรกวันนี้ก็ขุดได้เยอะครับแรกครึ่งนู่น แล้วไล่มานี่ครับ พวกขุดได้เยอะมาก ไวมากเลยเนี่ย มีกำหนดสิบเก้าวันวันนี้วันที่สิบสอง เหลือเวลาอีกเจ็ดวันจะทันไหมเนี่ยหัวหน้าจร๊ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ จะเดินไปไหนนี่ ฮะจะเดินไปไหน หัวหน้าจร๊ยมันเปื้อน มันเปื้อนอะ เฮ้ยอย่าบอกนะเดินขึ้นนี่เลยอะ เจ้าคือโหดแท้ ฮะ แม่มีการเอาขี้โคลนใส่กันอีก นี่ทำทางขึ้นแล้วไปตึก ไปแล้วครับผม เดินขึ้นไปแล้ว เลิกงานแล้วครับผมยามเย็นครับมาอัปเดตหน้างานครับให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าหัวหน้าจร๊ยแต่ละวันขุดได้เยอะแค่ไหนครับ ดูครับขุดได้เยอะครับ ฮู้คืนนี้ฝนตกก็อันนี้อีกดิหัวหน้าจร๊ย ไปแล้วครับเลิกงานแล้วครับ เดินนะครับ ไปแล้ว เติมน้ำมัน นี่ก็พื้นที่การเทครับที่เท เทวิ่งงานปากบ่อครับ สูงเติบ พี่น้อง โอ้โหขี้โคลนเต็มหัวเลยวะ ไปแล้วครับเดินดิ่งๆไปแล้วเติมน้ำมันครับ เติมน้ำมันครับ แล้วก็เลิกงานครับ โอ้นี่เฮียก็เอารถน้ำมันมาส่งแล้ว เฮียน้ำมันมาส่งยามเย็นครับ ส่วนรถไถก็จอดแล้ว โอ้ เปื้อนขี้โคลนเลย
โดนเหรอ
จะเรือว่าอ้าวเสียบอยมาได้ไงเนี่ย
มาได้ไงเนี่ย
โอ้เปื้อนเลย
ไปอยู่ไหนมาไอ้เอ็กซ์รถเขาจอดอยู่ทั้งวัน
เสียบอยมาได้ไง
ไปนอนมา
เจ้าพญาหอยด้วย
ว่าแล้วอย่าไปอย่าไปไม่เชื่อเป็นไงล่ะไอ้เล็ก เฮ้ยเอ๊ะเป็นไงล่ะ
ให้ตายสิ อ้าวเสียบอยทำไมไม่ไปวิ่งกับเขาโทรหนึ่ง
นอนตาแดงเลยนะ
โทรหนึ่งอ่ะ
มันหมดเยอะแล้วครับไม่วิ่งครับ
เดี๋ยวเรามันจะมาสัมภาษณ์เสียบอย
งานงานหมูหมูต้อง ปล่อยให้ทีมงานไร้สังกัดวิ่งครับ
ใช่ไหม
อะไร อะไรมายี่สิบแปด
ก็นี่ครับรถจอดแล้ว น้องมะนาวมาเที่ยวครับ หาทีมงาน
สี่หารสามลงแล้วก็จะเหลือมาใช้ไปเที่ยว
ไม่ ก็เอาราคาหารดูวะ
เออเอาหารเนาะไม่ใช่คูณเนาะ
เออ เออคูณคูณ
ฮะ
เอาราคาคูณ
มันสองร้อยกว่าบาทเองดิ สองร้อยแปดสิบอ่ะ
เอาสมมติเอาสมมติถ้าราคามันอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดบาท
สิบลิตรสิบลิตรคูณ ยี่สิบแปด
เออ
สองร้อยแปดสิบ
ก็นั่นแหละก็เท่านั้นอีก
มันเนี้ย
เออก็เท่านั้นตัว
มันกินน้ำหรือมันกินน้ำมันวะ
อ๋อน้ำมันเก่ามันเหลือหลายดิวะ
ไม่ก็เติมแล้วเติมเช็ค
ก็เมื่อวานก่อนก็เติมสามสิบ
เติมน้ำมันเช็คเต็มถังตัว
เนี่ย
ไม่วันนี้
ส่วนรถแมคโครก็เติมน้ำมันแล้ว เติมน้ำมันแล้วครับ เอ๊ะ เฮียน้องก็น้ำมันมาส่งให้ทีมงานครับแต่ละคันก็เติมกี่ลิตรก็ว่าไปหรือว่าเต็มถัง พี่น้อง ไม่ต้องห่วงวิ่งกับทีมงานหัวหน้าจรวยครับน้ำมันเต็มถังทุกวันครับ รถไถคันนี้แหละ
พันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ไมโครต้องเติมเยอะไมโครเติมสัก สามสิบลิตรพอ
พันหนึ่ง
ไอ้คันนี้ตัด วันละพันอ่ะ
ได้สามสิบแปดครับ
เอ้ยว่าเอ้ยวันละพันแปด
พันแปด
เออ
น้ำมันยี่สิบลิตร พันแปดมันก็ตกไป
ตักตักแข่งกันกับคันน้อยเลย
เออ
ว่าคันใหญ่กินน้ำมันไม่ใช่นะ